ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับพี่บุตรอีกแล้วค่ะ เพราะว่าคราวที่แล้วมาเนี่ยนะ พี่เขาแบบอ๋อได้ลองชิมนี่สิ ลองชิมนี่สิ ตื่นเต้นมาก วันนี้ก็เลยมาทำวิดีโอเลยมา พี่บุตรขุนฮอนด้า
<laughs> เริ่มที่อย่างแรกเลย
โอ้
เหลืองๆนี่ชิมดู
คือนมถั่วเหลือง
ไม่ใช่ นมถั่วเหลืองสีเหลืองเหรอ
อ้าวก็มันชื่อถั่วเหลือง ไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ยหอมอ่ะ เหมือนสมุนไพรอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ให้ไทย
สีเหลืองเหรอ ขมิ้น
ใช่
เฮ้ยถูกด้วย โอ้
<laughs> มันคือสิ่งนี้ค่ะ คือ Golden Milk ของร้าน @kayricorganic ไม่มีน้ำตาลแต่หอมทานง่ายใช่ไหม่คะ
ใช
เพราะว่ามันเป็นครีมมะพร้าว แล้ว Golden Milk เนี่ยมีคุณสมบัติช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน ช่วยให้ผ่อนคลาย ช่วยย่อยด้วย แล้วก็ลดการอักเสบของร่างกาย
มันชื่อ Golden Milk เลยจริงๆเหรอ
ชื่อ Golden Milk ค่ะ นมทอง
มีนมเงินด้วยไหมคะ นมทองแดง
ไม่มี
<laughs>
ไปก็ได้
อะไรอะคะ
ผงฟอกเลือดเนี่ยค่ะ เป็นสูตรของดรทอมมู คือมีผักผลไม้สมุนไพรต่างๆ ยี่สิบเอ็ด ชนิดนะคะ เป็นสูตรที่เขาแบบให้คนดื่มเพื่อรักษาโรค อันนี้ดำๆนี่นะคะยัง
บราวนี่
มันไม่มีน้ำมันไม่มีอะไรเลย
แล้วมันทำมาจากอะไรอะคะ
<laughs> ชิมก่อนอ่ะชิมแล้วบอกมา
ถั่ว แคชชู ไม่รู้ละ
อ่ะเข้าปากซะ
อืม บราวนี่แต่ไม่หวาน ไม่รู้สึกเลี่ยน
พี่พยายามจะทำเป็น breakfast brownie ที่มีโปรตีนสูงที่ให้ประโยชน์ พี่เป็นคนชอบทานขนม
อื
แต่พี่อยากทานขนมที่ได้สารอาหารด้วย
ม
เข้าใจปะ ก็เลยแบบพยายามคิดว่าจะทำยังไงให้บราวนี่เนี่ยมันมีโปรตีนสูงกากใยสูง
อันต่อไป อันต่อไป อันนี้คือ
อันนี้เป็นเทมเป้ อ่ากรุบกรอบ
อืม
ไม่มีน้ำมันนะ
มันกินแล้วรู้สึกเพลินๆเหมือนกินเลอ่ะ
ใช่
หยุดกินไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> หยุดกินไม่ได้ ตอนนี้หยุดหยุดหยิบหยิบหยิบทุกอย่าง
หยุดได้
แล้วอันต่อมานี้คือ
อ่ะชิมค่ะชิม
อันนี้คือแกรโนล่าใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้ก็โปรตีนสูงนะ ส่วนอันนี้คือ
โดด
lentil granola ใช้น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าวมันดีกว่าน้ำตาลทั่วไปยังไงอะคะ
น้ำตาลมะพร้าวเป็นน้ำตาลจากธรรมชาตินะคะ มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ ต่ำกว่าข้าวอีก การที่เรายิ่งทานอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลสูงเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้เราอ้วนเป็นเบาหวานนะคะ แล้วก็จะทำให้เรามีความโหยหาของหวานหนักกว่าเดิม
ขนมขบเคี้ยวส่วนมากอะค่ะ มันจะไม่ได้เป็นโปรตีนไง มันจะเป็นแป้ง
คือมันไม่ให้สารอาหารเลย
เออ มันจะเป็นแบบ
เราจะได้แต่แป้ง
ถูก ดังนั้นอันนี้อะไรเป็นทางออกที่ดีมาก ถ้าสมมติโปรตีนไม่ถึงเนาะ เราก็กินอันนี้ขนมขบเคี้ยวแทนที่จะเป็นขนมขบเคี้ยวทั่วไปก็ได้โปรตีนเต็มๆ อันนี้แยมแยมอะไรคะ
อันนี้เป็น mango jam
อืมเหมือนมะม่วงกวนเลยอ่ะ
ความหวานหลักๆอ่ะมาจากมะม่วงที่สำคัญนะคะช่วยระบายค่ะหนักมาก
เหรอโอ้ยหยุดกินไม่ได้ โยเกิร์ตถั่ว
ธัญพืชถั่วเปลือกแห้งใช่ค่ะ
ธัญพืชมาทำเป็นโยเกิร์ตอืมแต่รสชาติมันไม่เหมือนโยเกิร์ตเป๊ะมันมีความหนืดๆกว่าหน่อย
อันนี้มันจะเป็นมิลมากกว่ากากใยสูงเป็นธัญพืชล้วนๆทานเป็นมื้อเช้าได้เลยนะคะที่พี่ชอบมากใช่
แล้วก็จิ้มกับอันนี้เนาะ โอ้
ลองค่ะลอง
อันนี้มันก็จะเปรี้ยวๆเป็นโยเกิร์ตมะม่วงอ่ะไอติมโยเกิร์ตซอสมะม่วงอันนี้ใช่เลยอืมอร่อยอร่อยอร่อย นี่คือแทนที่จะไปกินไอติมนะกินอันนี้ดีกว่าอีกเพราะไอติมมันใส่นมทั้งนั้นเลยครีมครีมน้ำตาลอร่อยอร่อยมากอร่อยมากโอ้มีอีกอันนึงด้วย
น้ำตาลอีก มีหลายรสนะ
อันนี้รสช็อกโกแลต
ใช่ดูดูความอลังการของมัน
แล้วนี้อะไรอะคะ
อ่าชิมค่ะชิมแกะเลย
อ๋อมีกลิ่นมะพร้าว อืมเปรี้ยวๆอะมะพร้าวมันตอนแรกคิดว่าจะเป็นครีมครีมหวานๆอันนี้มันเป็นโยเกิร์ตเหรอคะอันนี้ก็คือกะทิเลยใช่ไหมคะ
แล้วโยเกิร์ตที่ไหนไม่เปรี้ยว กะทิใช่ค่ะหอมแช่ในตู้เย็นเย็นๆแทนวิปครีมฟินมาก
อันนี้อันนี้อร่อยจริงๆอันนี้ก็อร่อยอร่อยสรุปอร่อยทุกอย่างค่ะตอนนี้โซฟาไปไปต่อ
โอ้ย
อันนี้อะไรอะคะ
เคี้ยวดูเลย
อืมคราวที่แล้วมาที่นี่นะคะ
กินหมดกระป๋อง
กินหมดกระป๋องเลยแม่งแบบว่าเฮ้ย
อันนี้แหละไม้ตายพี่เหมือนป๊อปคอร์นรสช็อกโกแลตปะล่ะ
ใช่ ใช่เหมือนว่าความพี่พูดถูก
เออ
อืมอร่อยมากเลยอะ
แต่กินหมดกระปุกก็เยอะไปนิดนึงนะน้องนะ
นี่มันอร่อยมากแล้วเพลินไงคะแบบว่านั่งทำงานไปแล้วก็อืมหยุดกินไม่ได้อะ
เก็บก่อนหยุดกินซะ
อร่อยมากเลยอร่อยทุกอย่างเลยเนี่ย
ยังชิมไม่ครบเลยฮอตที่สุดนะคะ
อันนี้คืออะไรคะ
คอมบูชา
อ๋อหนูเคยได้ยินเขาฮิตกันคอมบูชาคอมบูชาคือชาหมักใช่ไหมคะ
ใช่ก็สามีพี่ดื่มครั้งแรกวิ่งเข้าห้องน้ำแทบไม่ทัน คืออย่างพี่อย่างเงี้ยดื่มแล้วไม่เป็นไรเลยแต่ว่าสามีตอนดื่มครั้งแรกนะคะคือเขาร่างกายสกปรกมาก่อนหมายความว่าไม่เคยกินดีมาก่อนเลยแล้วช็อกอันนี้มันเป็นแบคทีเรียดีมันเหมือนไปทำหน้าที่ดีท็อกซ์พอเขากินเข้าไปเขาเลยแบบท้องเสียเลย
ไปปุ๊บเลยทันที
แต่พอดื่มดื้อดื่มไปสักพักหนึ่งนะคะเริ่มปรับตัวทุกวันนี้ติดใจ อันนี้เป็นรสขิงค่ะ
สูใส่แก้วช็อตอ่ะ
เป็น เป็นไง
อร่อยปกติอ่ะหนูเคยกินคอมบูชาแล้วมันจะเปรี้ยวมันจะแบบเปรี้ยวขึ้นจมูกแต่นี้มันกลมกล่อมมากเลยอ่ะโอ้ยอร่อยค่ะอร่อยอันนี้อร่อยจริงๆแนะนำเลยอร่อยนี่ก็อร่อย
ก็ดื่ม
นี่อร่อยมากดังนั้นถ้าใครนะคะอยากทานอันไหนเดี๋ยวจะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะสั่งตามได้เลย
อยากดื่มน้ำหวานอยากดื่มเหล้าอันนี้แทน อยากกินเลกินเทมเป้แครกเกอร์แทนนะคะ
กินเทมเป้แทน อยากกินป๊อปคอร์น
ก็ป๊อปชิคแทนนะคะ
ป๊อปเชคโอ้โห
อยากดื่มนม นมทอง
อ๋อ
<laughs> อยากโยเกิร์ตก็มีสวิช
เพิ่งเคยรู้ว่าอาหาร healthy มันอร่อยขนาดนี้ ดังนั้นถ้าเกิดใครอยากลองนะคะ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างไปสั่งนะ หนูพูดจริงๆว่ามันอร่อยจริงๆ คือหยุดกินไม่ได้เนี่ย ตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงเลยอะ
เดี๋ยวต้องขอบคุณน้องฮอนด้ามากที่แบบเสนอสิ่งนี้ให้กับคนที่ติดตาม เพราะมีคนตามน้องฮอนด้าเยอะ สิ่งที่น้องฮอนด้าแชร์คนจะตาม
โอ้ขอบคุณค่ะ
นะคะ แล้วถ้าน้องฮอนด้าแชร์สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อคนอ่ะ น้องฮอนด้าจะมีส่วนในการช่วยคนที่มีสุขภาพดีขึ้น
เวลาเราอยากกินอะไรเงี้ย เราจะได้มี option ที่ healthy มากกว่าในการกิน วันนี้ขอบคุณมากๆมากๆ และทุกคนอย่าลืมสั่งตาม Honda นะ ไม่ต้องพูดเลยว่าอร่อยไหม คือหยุดกินไม่ได้ งั้นเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย